ขอให้เล่นดีๆเขามั่ง แม่ง EX อีกแล้วว่ะโอ้โหแม่ง EX ทุก turn โอ้ EX อีกแล้ว ป้าน้ำมันเก่าไปแล้ว เด็กๆเนี่ยชอบป้าน้ำกันมากโหพี่ปิมตัวป้าน้ำเนี่ยสุดยอดเลยเวลาที่คนอื่นโดนตีเนี่ยป้าน้ำจะออกไปสวน คุณต้องเจอป้ามืดครับวันนี้เราจะมารีวิวป้ามืดกันนะคุณผู้ชมนะท่าหนึ่งเนี่ยนะครับผมโจมตีโดยมีโอกาส 40% ที่จะลดพลังป้องกันเป็นเวลา2 turn เหมือนกันทุกธาตุครับท่า2นะครับเพิ่มพลังป้องกันเป็นเวลา3 turn และได้รับภูมิคุ้มกันเหมือนกันทุกธาตุคุณผู้ชมแต่ทีเด็ดมันอยู่ที่ท่า3ครับโจมตีศัตรูทุกตัวเพื่อสร้างความเสียหายตามสัดส่วนของพลังป้องกันและลดพลังป้องกันของศัตรูเป็นเวลา2 turn หลังจากนั้นจะมอบเอฟเฟกต์อมตะให้แก่พรรคพวกทุกตัวเป็นเวลา2 turn นอกจากที่จะตีเปิดเกาะแล้วนะครับยัง buff อมตะให้กับพรรคพวกด้วย วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวกันนะครับแต่ ทำไมวันนี้ผมคับคล้ายคับคาว่า ผมจะได้มอนใหม่มาใช้ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> จริงๆมีหลายแพ็คเลยที่เข้ามาใหม่นะครับที่ผมกำลังจะซื้อนะแพ็กเกจราคาพิเศษที่ระลึก SWC 2023 ราคาก็พอไหวย่อมเยานะครับผมเมื่อซื้อครบเนี่ยจะได้คัมภีร์ SWC ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้สิทีเด็ด costume มาใหม่โอ้โหสวยมากนะครับแต่ตัวไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะบีดมองเนี่ยถูกปรับมาหลายครั้งมากครับแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นกับเก่งแต่ ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมจักรพรรดิสายฟ้าจักรพรรดิสายฟ้านี่คือทีเด็ดเลยน่าสนใจนะครับแล้วก็โอนิมูชะไดเอทก็ น่ารักครับแต่ไม่ได้ขนาดนั้นทีเด็ด2ตัวอยู่ตรงนี้ แต่เป็นเหมาอยู่แล้วผมมีสกอร์เหลืออยู่นิดหน่อยนะครับผมพอเปิดได้ขำๆนะคุณผู้ชมนะแล้วก็มีแสงมืดด้วยนะครับมี legend เอาเปิด legend เลยดีกว่า คือเปิดแบบไม่คาดหวัง ตอนแรกจะเปิดเองแต่ว่าเอ้ยไหนๆจะเปิดก็ ถ่ายคลิปเลยด้วยกันเผื่อมันจะมาอะไรอย่างเงี้ยมี moment ไง กากอย มันมาจริงๆแต่มาเป็นกากอยเด้อ คัมภีร์รวมธาตุ ไม่เคยจะเป็นแสงมืดให้กูเหลือเชื่อ มันรวมธาตุจริงหรือมันแค่โกหกกันนะ แสงมืดจริงๆเป็น4 ดาวก็ได้นะแต่เป็น4 ดาวแสงมืดเอาให้มันได้ใช้ นี่ก็ไม่ใช่ คือถ้า5 ดาวมันจะมีความกระตุกหน่อยโอ้ โห คูลม แล้วกลัวความมั่นใจมาจากไหนวะว่าจะมีมอนใหม่มาเกิดที่บ้านเนี่ยงงแต่คอนเทนต์หลักวันนี้ไม่ใช่การเปิด scroll นะครับอย่างที่บอกครับแค่เปิดเล่นๆขำๆคอนเทนต์หลักเราคือป้ามืด วันนี้เดี๋ยวเลือกป้ามืด first pick เลย ระหว่างนี้ไม่ผ่าเลยเหรอ ฮะ ไม่ผ่าเลยเหรอ ผ่าเดียวนะ เอาดี เอาดี ซ้ำฮะ นี่ไง นิมิตหมายว่ามันจะมามันมาจริงแต่มันซ้ำ เหลือเสื้อวะ ไม่ได้ดีใจเลยครับมาแบบนี้ มึงมาอย่างนี้มึงสู้ไม่มาซะยังดีกว่ากูเล่นนะ <laughs> เดี๋ยวมันไม่มาจริงไง หยอกก็ปิมแค่หยอกไอปิมก็ขออนุญาตย่อยจินไฟไปเลยละกัน จินไฟนี่คือยอดนิยมจริงนะช่วงนี้นะครับคนใช้ใน RTA เยอะมากนะครับไม่ว่าบ้านเล็กบ้านใหญ่นะใช้จินไฟกันเยอะนะครับคือมันตัวมันสารพัดประโยชน์อะรี skill ก็ได้หักดาบก็ได้เปิดเกาะโยน debuff คือ มันเก่งอะ มันซ้ำไงประเด็นนะ ทำไมไม่มาตอนรวมธาตุไปเลย แบบโจโจ๊ะนึกออกปะ เราความมั่นใจจากไหนมาเนี่ยตัวใหม่จะมาปิม จริงๆบ้านหลังนี้นี่ขาด มอนเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะขาดหลายตัวเลยนะครับแต่ไม่ใช่ตัว key หลักอะไรมากมายพวกแพนด้าลมอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่มีก็ไม่ตายอะว่างั้นเถอะ ขออนุญาตดมยาดมหน่อย <sighs> ชื่นใจ พอดีกว่ามั้งไปเล่นป้ามืดดีกว่า ชักไม่ได้เรื่องแล้วว้าว สองแดงเลยเหรอ แล้วเขาเลือกตัวแบบคือตัว speed เลยคุณผู้ชมนะครับเขาเปิดมาเร็วเลยแต่อย่าไปกลัวปิม ป้ามืดวันนี้มาเพื่อป้ามืดโดยเฉพาะนะคุณผู้ชมนะทำไมถึงเอาน้องชิซุกะมาด้วยนะครับเพราะว่าเวลาที่ จะบอกว่า2ตัวนี้เนี่ยแพ้ออไฟมากๆเลยฮะ <laughs> ทำไงดีอะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ตัวใบ passive ไง ตัวใบ passive ไงปิมลืมไปแล้วหรอแล้วก็อีกสักตัวหนึ่ง จริงๆใส่แวมไฟไปก็ได้นะแวมไฟโต้ที่เอาชิซุกะมากับป้ามืดเนี่ยนะครับเวลาป้ามืดเขาเปิดอมตะนึกออกปะพออมตะหมดปุ๊บชิซุกะก๊อป skill ของป้ามืดเปิดอมตะต่อเป็น combo เฮ้ยไอ้นี่มันเริ่มกลัวนะโอ้โหเขาเลือกตัวโคตรดีเขาเลือกตัวดีมากคุณผู้ชมจังหวะนี้เราใส่ DK เลยเราต้องแบนขุยครับเราถึงจะพอเล่นได้เราได้เล่นแน่นอนเขาแบน DK อยู่แล้วครับตัวเขาแพ้ DK หลายตัวนะครับ DK จะมาจำกัด speed เขานะครับ HP ไป วัดกันหน่อย ได้มันได้มันได้ตึงมือครับเจอสองแดงเนี่ยคือมันพอฟัดพอเหวี่ยงกันไง ป้ามืด อ้าวป้ามืดกูโดนไปก่อนเลยใจเย็นน้องชายโอ้น้องชายน้องชาย โอ้โหเอาไอ้ปิมสดแวมไม่ต่อแวมยืนดู แวมต้องกดแล้วครับ ต้องกดเลยครับแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ครับอันนี้ ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็น โอเคก็ยังดีครับที่คีครับว่าไงต่อว่าอย่างไรเขาใช้ skill ไปยังผมจำไม่ได้ โอ้โหป้า มันฉลาดนะมันตีป้าผมอ้าวแวม แวม แวมมึงไม่ต่อยกูสักทีนึงเหรอโอ้เหลือเชื่อ โอเค ใจเย็นใจเย็นใจเย็นบับโลครับวุบ แล้วก็ใช้ท่านี้เลยครับ บุ้ม นี่จะเป็นอย่างนี้ครับและเราก็บล็อก passive บับบับบับ ติดด้วยสวยครับเราเข้าได้เลยไหมตอนนี้ เข้าได้เลย โอ้โหแม่งไม่ขี้เลยสภาพ โต้ว่ะเอาว่ะแว่นผมโต้ว่ะแล้วผมรี skill กลับมาให้ป้า โอ้โหป้าจะตายครับให้ป้า buff อีกทีนึงแต่ตายได้ครับเพราะว่าเรามีการตายอยู่ป้าตายได้ครับ นี่ก็จะเด้งขึ้นมาสวยปีมพอได้ไม่แย่ไม่แย่มั้ง โอ้โหเมื่อกี้เอ็ก ไป อ้อสตาร์ทเกม ไม่ พอได้ไหมโอ้มันลดเกมติด มันลดเกมแวบผมติดโอ้ยเกม ตอนนี้เราเสียเปรียบแบบสุดๆ เราเสียเปรียบแบบสุดๆครับแต่เรายังมีใจ โอ้โหมันต่อด้วยสุดยอดไปเลย นี่ไงตีก่อแตกเลยโอ้ป้ากูไม่ได้ทำอะไรเลย ปวดหัวโอ้มันเอียกอีกแล้ว เกมไอพิมพ์เล่นไม่ไหวแล้ว ไหวโอ้สวยลูกแวมแล้วแวมกูมา ฮะจะมีไหมพลิกนรก EX มึงต้อง EX ได้แล้วนะชิซุกะนะนี่พูดแบบจากใจจริงเลยนะ X โอ้โหนิ่งกิบนิ่งกิบ ให้มันได้อย่างนั้นนิ่งเป็นสากกระเบือโอ้โหสตันธาตุน้ำ เกมโอ้แม่ง EX อีกแล้ว คุณผู้ชม โอ้เกมแม่งโคตรเท่ แพ้แล้วฮะ โอ้เกมเฮ้ยแต่เขาปรับไปนี่มาใหม่นี่ใช่ป่ะ เวลาพวกเอฟเฟกต์อะไรขึ้นอย่างเงี้ย มันดีขึ้นเยอะเลยอะ เย็นไว้คำดาวคำดาวปิมคำดาวมึงไม่ได้เก่งครับมึงแค่ดวงดีแล้วทำเป็นแอคเถอะตบไอ้ปิมได้นั่งแอคละมั่งป่านนี่เอาล่ะ แพนแดดดี้ ชิซุกะว่ะจริงๆผมไม่ควรใส่ป้ามืดนะเพราะป้ามืดคือแพ้ทางชิซุกะนะครับแต่ เราเน้นคอนเทนต์ไง <laughs> เราเน้นคอนเทนต์โอ้โห หนักมากหนักมากคุณผู้ชม <laughs> อยากใส่โลโบแต่โลโบไว้ใส่ทีหลังเพราะฉะนั้นเราเอาตัวลีไปก่อน1ตัว พร้อมกับออน้ำตัวสุดท้ายเนี่ยผมเล็งไว้จะเป็นโรโบลมอุ้ยตัวอะไรอ่ะ อ๋อตัวนี้ตัวทำ damage นะคุณผู้ชมนะตัวนี้ reset เวลา cooldown ของพรรคพวกแล้วเพิ่มเกจโจมตีโอ้โหชื่อตัวแม่งน่ารำคาญเหมือนกันนะมันเป็นตัวรี skill นะครับแต่ถ้ามันไม่ได้ออกมันก็ไม่น่ากลัวหรอกปิมประเด็นน่ะถ้ามันไม่ได้ออกมันไม่ได้น่ากลัวเลยเอ็งอย่าไปกลัวมันมั่วซั่วอ๋อ มันคือตัวไอ้มันชื่ออะไรนะคาซันด้าไฟมันคือคาซันด้าไฟครับตัวทำ damage เดี่ยวอะ ขาดโอ้ ป้ามืด แบนป้ามืดทำไม โอ้โหอยากเล่น ผมพยายามไม่ใส่แสงมืดตัวอื่นนะเดี๋ยวมันจะดึงความน่าสนใจของป้ามืดผมไปไง นี่เราต้องแก้แค้นนะครับที่มันบังอาจ ชิบหายแล้วคุณผู้ชม ชิบหายแล้วครับอันนี้ไม่ตลกเลยเนี่ยต้องล้างให้ออกชิซุกะนี่ต้องล้างให้ออก ชิบหายของจริงแล้วล้างให้ออกอีกทีนึง กูลบมึง3 ทีกูลบมึงไม่ติดเลยสักที เกมดีว่ะ ผมลบมัน3 ทีไม่ติด ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ไปกินเกลือบ้านตาแปะโอ้เก ปวดหัว โอ้ยแรงจังโอ้ยเยียงอีกแล้ว เกม เฮ้ยนี่แม่กูเล่นดีๆสักตาไงสตาร์ทดิ ไม่ ฮิว น่าจะแพ้แล้วครับเดี๋ยวโดนคาซันด้าแทง เนี่ยเดี๋ยวโดนคาซันด้าแทงก็จะตายแล้ว1ตัวทำอะไรไม่ได้แล้วครับเพราะว่าเขาเล็งที่จะแทงผมเดาว่าเขาจะแทงตัวโลโบผม เพราะฉะนั้นผมเอาโลโบทุบไปเลยนะครับเพราะว่ายังไงโลโบก็ตายครับ ปล่อยเขาแทงโลโบไปเลย จึ๊ก เจ็บๆเลยคุณผู้ชมฮึบ อุ้ย เอ็กมาไม่ช่วยครับเพราะว่าเดี๋ยวตัวไอตัวเนี้ยโทเทมอ่ะมันจะรีกลับให้คาซันด้าและคาซันด้าก็จะแทงผมอีกทีนึง แม่ง EX ด้วย สุดยอดฮะ โอ้โหเกม กูอยากจะบ้า อะไรเนี่ยเฮ้ยแม่ง EX อีกแล้ว คุณผู้ชมดูดิ เฮ้ย ทำไมผมโดนอะไรอย่างนี้ออกคลิปบ้าเฮ้ยเวลาผมเล่นปกติผมไม่เคยโดนอะไรอย่างนี้เยอะๆขนาดนี้เลยนะเว้ย เฮ้ยดูมันเอียงอีกแล้ว ปวดหัวคุณหมอ คุณหมอลูกปวดหัว ขอบคุณนะที่อุตส่าห์ให้ EX ขอบคุณมาก แม่งต้านทานอีกกูเกิดมาเพิ่งเคยเห็นนี่แหละคาซันด้าต้านทาน เจริญเจริญเถอะ <laughs> แต่ตามเมื่อกี้เราไม่นับครับเพราะว่าตามเมื่อกี้ไม่มีป้ามืดเราตั้งใจที่จะเล่นป้ามืดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นยังไงเราก็ต้องเลือกป้ามืดให้ป้ามืดลงสนามให้ได้วันนี้มารีวิวโดยเฉพาะผมอยากให้มันได้เฉิดสักครั้งหนึ่งอะป้ามืดมันเก่งด้วยขอเหอะโหนี่มัน เล่นแบบไหนวะเนี่ยคนไทยด้วยมาเว้ยมาเว้ย เฮ้ย เอ็งเอาสุดเลยแน่นี่คือเด็กมันเอาสุดเลยนะคุณผู้ชมนะคือมันโถมแบบโถมอันตรายเลยอะคุณผู้ชมนะครับมา ขอให้ป้ามืดได้ลงต้องแบนตัวนี้ครับ ต้องแบนเลยครับเอาละสนุกละที่นี่สนุกละที่นี่ ฝั่งเขาจะเป็นฝ่ายที่เปิดก่อนครับคุณผู้ชมครับเขาเปิดมาปุ๊บ stun เราโอ้โหเขาทำอะไรเราได้หลายอย่างมากครับเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องราคูนี่เนี่ยจะรับ damage ไหวไหมนะครับแล้วก็พลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่าเขาจะเล่นเกตครับ แล้วก็ลบ buff เรา ที่คนอื่นน่ะลบ buff สนิทเลยที่กูเนี่ยโอ้โหลบ3ทีลบไม่ออก กูอย่าง love เกมเลยเฮ้ยเมื่อกี้มันทุบราคูนี่กูด้วยเหรอธาตุลมทุบธาตุไฟเกม อุ๊ย โยนกลับไป โยนกลับไป โอ้โหหลิดมาแล้วเทพเจ้าหลิดมาแล้วมาแล้วครับเทพเจ้าหลิดมาแล้ว แล้วโยนให้ตัวเองโอ้โหหลิดมาแล้ว โอ้โหหลิดเอ็กด้วย โอ้ ป้ามืดป้า ป้าอย่าเพิ่งตายป้า เดี๋ยวกูต้องทำอะไรต่อเนี่ยใจเย็นพิมพ์ใจเย็นฮึบ โอเค เอาละกลางโลก โอ้โหหลิด ลิดมึงเด้งดีมากเพิ่มพลังป้องกันครับ มาแล้วครับป้าผมได้เฉิดแล้วทุบ บุ้มเอาล่ะเกาะแตกหมดมึงเตรียมตัวเจ็บ ลบไม่ออกเว้ย จิ้มมันก่อนเลยเฮ้อและ EX ด้วยป้า จัดมันไอ้ลิดอะป้ามันเมื่อกี้มันทำป้าไอ้ลิดอะทุบโอ้โห14,000เฮ้อเจ็บละสิ ร้องไห้หาแม่สิไม่ EX ด้วยว่ะโลโบเล่น EX ว่ะ ไอ้นี่มันร่ายนักไอ้นี่มันร่ายนัก แล้วก็คุมชีวิตให้กับป้าครับแล้วก็ดูดไปเลย จั๋วสวยครับฮะ ว่ายังไงอ่ะแล้วป้าโอ้ยตบทำไมเนี่ยฮะ นานๆทีป้ากูได้เฉิดโอ้ยเนาะ เฮ้ยไอ้นี่คุ้นๆใช่ไอ้คนที่มันดวงดีๆใส่เราไหม กูจำมึงได้ละและตอนนี้ไอ้ปิมขอเอาคืนไอ้ปิมขอเอาคืนแวมไฟไม่อยากให้โอกาสมึงเลยแวมนี่กูพูดตรงๆนะเพราะฉะนั้นขออนุญาตไม่ใส่แวมไฟครับผมแต่ใส่จินไฟลงไปแทน จินไฟนี่คือของดีนะคุณผู้ชมนะตัวเก่งนะครับว่าไง ไหวป่ะ ไม่ไหวบอกได้น้องชาย ป้านี่เราเก็บไว้หลังๆเลยถ้าไม่ตายเรา เล่นเดิมๆมอนเดิมๆหวังจะชนะเหมือนเดิมมาดิเหลี่ยมดีเราใส่ป้ามืดแทบไม่ได้นะเพราะตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับเขาใส่เป็นตัวปีกตัวหนึ่งเนี่ยป้ามืดเล่นยากมากแต่ไอ้ปีมันนักคอนเทนต์อยู่แล้วมันใส่ออน้ำพร้อมกับป้ามืด อันนี้คือฝืนเล่นเลยนะป้ามืดเนี่ยจริงๆใส่ไม่ได้ครับตอนนี้เล่นไม่ได้เลยนะครับ มันจะเอามารี skill เราอะดึงดังดึงดังดังดึงแสดงว่ามันแบนตัวนี้เว้ยคุณผู้ชมมันแบนจินไฟเราเว้ยเองจะแบนจินไฟข้ามันแบนอ่อน้ำว่ะคือจินไฟผมมาต้องรี skill แก้วน้ำให้ติดนะรีไม่ติดก็แพ้ฮะ <laughs> จินไฟข้าทำแม่นให้เองมาขนาดนี้มันจะเป็นไปได้ยังไงถ้าเองจะรีไม่ติดอะข้าไม่อยากจะเชื่อว่าไง เอาตัวไหน โอ้โหมันเข้าจินไฟเลยว่ะใจมันได้ว่ะรีให้ติดนะปิม สวยมาก สวยมากเหมือนนางฟ้าอย่า stun อย่า stun ขอให้เล่นดีๆกับเขามั่ง แม่ง EX อีกแล้วว่ะเฮ้ยผมเจอมันสองรอบมัน EX โกงผมสองรอบเลยนะเว้ยเฮ้ยแม่งหลับไปอีก โอ้ โหเกม ต้องรีบไหม หลับไปเลยก็ดีครับ แต่หลับทำไมอ่ะ อันนี้เล่นผิดนะไอ้ปิมลนนะแต่ไม่เป็นไรนะ กระแทกเข้าไปโอ้โหแม่ง EX ทุก turn EX ทุก turn โอ้โห สุด หมดคำจะพูดเจอมันสองรอบมัน EX ทุก turn คุณผู้ชมนี่มันเกมอะไรวะ โอ้จะเล่นไม่ไหวอยู่แล้ว มาดิ บุ้ม ฮึ โอ้โหแม่ง stun ไปสาม อันนี้คือ stun จาก rune นะคุณผู้ชมเชี่ยสวยจัด เอ็กอีกแล้ว เชื่อผมไม่อยากเชื่อว่าแม่ง X ได้ขนาดนั้นนะอันนี้พูดแบบตรงๆเลยนะ มัน X แบบ โอ้โห โอ้โหไม่ขี้อีกกู โยมเลยไม่มีอะไรเสียแล้ว โอ้โห สุดจริงถ้ามัน X อีกรอบนึงนะไม่ใช่แล้วนะ ส่งแบนเลยนะถ้ามัน X อีกคือผมส่งแบนแล้วผมไม่เล่นแล้วนะเกม <laughs> นอนแล้วนะโอ้โห นั่นก็เป็นรีวิวป้ามืดทั้งหมด นะครับก็ถามว่ามันเก่งไหมจริงมันก็เก่งแหละครับมันอยู่ที่คนเล่นด้วยนะฮะ <laughs> คุณผู้ชมเห็นที่ผมโดนใช่ไหมให้มึงเป็นนักแข่งด้วยมึงมาเจออย่างเงี้ยแม่งไม่ไหวหรอก <laughs> อ่ะฝากด้วย Summoner War ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับใครอยากจะดาวน์โหลดมาหัวร้อนไปด้วยกันผมรับประกันเลยเกมนี้คือเบอร์หนึ่งฮะ <laughs> เจอกันคลิปต่อไปครับ